เอาละก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องปราชญ์แห่งการทำลายล้างตอนที่ 1.1 ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปเริ่มดูกันเลยนะ มนุษย์ของโลกนี้น่ะ จะเกิดมาพร้อมตราประทับพลังเวทแฝงที่อยู่หลังมือขวา ตราประทับนั้นมีอยู่ 4 ชนิดด้วยกัน ตราที่ 4 มีระยะขอบเขตสั้น แต่ความแรงและความเร็วสูงไล่เวทก็เร็ว เป็นตราที่มุ่งเน้นการสู้รบระยะประชิด ส่วนตราที่ 3 นั้นมีความเร็วระยะขอบเขตกว้าง ความโดดเด่นคือพลังทำลายล้างสูงในการต่อสู้แบบกวาดล้าง ตราที่ 2 เน้นพลังไฟสูง ความเร็วต่ำ ระยะขอบเขตกว้าง เก่งเฉิดฉายในระยะไกล ส่วนตราที่ 1 ที่ฉันมีนั้นในการต่อสู้มีอัตราการถึงขีดจำกัดที่รวดเร็ว ซึ่งไม่ใช่ข้อดีสำหรับการต่อสู้เลยสักนิด แถมอานุภาพก็ยังต่ำ แม้แต่เวทแรงๆก็ยังใช้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เก่งกับเฉพาะด้านการผลิตเท่านั้น เปิดใช้งานเมเดโอคอแต่ฉันเป็นนักรบเวทนะ ฉันกำลังทดลองเอาตราที่ 1 ที่ไม่เหมาะสมกับการสู้รบไปต่อสู้อยู่นะ ความสามารถพิเศษของตราที่ 1 คือการผลิต หรือก็คือถ้าใช้อุปกรณ์เวทช่วยก็จะสามารถใช้เวทที่ปกติไม่ควรจะใช้ได้เหมือนกัน เมเดโอคอ
ระเบิดตูม
ในที่สุดฉันก็โจมเกาะเกาะหนึ่งได้สักทีเมเดโอฟอลคือเวทที่ทำให้อุกกาบาตตกลงมาอย่างที่เห็นนั่นแหละนะ ถ้าเป็นตราที่ 2 ต่อให้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เวทมนต์ก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าว่าตราที่ 1 อย่างฉันจะต้องใช้ก็จำเป็นจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์เวท แต่จะใช้ก็กินเวลาเยอะ เอาไปใช้กับเจ้าพวกนั้นไม่ได้แน่เลย แต่ว่านอกโลกใบนี้ในสถานที่ที่เรียกว่าอวกาศได้ยินมาว่ามีปีศาจที่มีพลังมหาศาลอยู่นะพวกปีศาจเหล่านั้นมีชื่อเรียกกันว่าภูตแห่งดาว ทฤษฎีเวทของมนุษย์ไม่สามารถใช้กับพวกมันได้ ฉันเลยอยากลองสู้กับพวกมันดูจังเลย นั่นแหละนะคือความปรารถนาเหนือสิ่งอื่นใดของฉันเลยละ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ อย่างฉันที่ขนาดไม่ใช้อุปกรณ์เวทมนต์ก็ใช้วิดีโอฟอร์มไม่ได้ ไม่มีทางเทียบชั้นมันได้เลย ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ให้ได้ แต่ด้วยตราที่ 1 ต่อให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เวทก็โดนจำกัดอยู่ดี แต่อย่างแรกเลยคือภูตแห่งดาวมีศาสตร์นอกหลักการพลังที่ทฤษฎีอธิบายไม่ได้ ว่ากันว่าเป็นพลังที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างการคืนชีพคนตายหรือการท่องเวลาให้เป็นจริงได้ ถ้ามีพลังขนาดนั้นการเขียนตราขึ้นมาใหม่ หรือการเสริมแกร่งจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ซึ่งถ้าจะเอาศาสตร์นอกหลักการมาครอบครอง อย่างแรกที่ต้องการเลยก็คือ พลังที่จะเอามาโค่นปีศาจอวกาศให้ได้ ทฤษฎีของมันก็น่าจะเหมือนกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ด้วยวิธีนี้ความเป็นไปได้ที่จะทำให้เป็นจริงก็ต่ำเกินไป อย่างที่สองคือไปเกิดใหม่เปลี่ยนตา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตราที่อยากได้หรือเปล่า ถ้าเป็นงี้ก็ต้องทดลองหาทางอื่นดูก็แล้วกัน และอย่างที่สามคือการหาพรรคพวกร่วมพลังร่วมต่อสู้ไปกับสหายร่วมรบ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องง่ายๆอย่างนี้มาก่อนจนกระทั่งถึงตอนนี้หรอกนะ แต่ว่าฉันเคยลองดูหลายทีแล้ว แต่พวกนั้นกลับเผ่นป่าราบกันหมดเลย ใครมันจะไปสู้กับมังกรแบบนั้นได้ฟ้า มีกี่ชีวิตก็ไม่พอหรอกเว้ย หนีแล้ว เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ แค่ชวนพรรคพวกที่ไม่หนีมาก็พองั้นสินะ พวกที่ไม่ใช่มนุษย์เผ่าปีศาจอย่างนั้นเหรอ ไม่น่านะ เผ่าปีศาจเป็นเพื่อนกับมนุษย์ไม่ได้แน่ เป้าหมายของพวกมันคือกวาดล้างมนุษย์อยู่แล้ว มีเผ่าอื่นที่ใช้เวทได้ไหมนะ อย่างมังกรอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เหล่าพี่น้องของข้าเอ๋ย นี่เป็นโอกาสทอง มังกรเหล่าเราโดนมนุษย์ชื่อไกอัดล่าจนแทบสูญพันธุ์ไปเมื่อ100 ปีก่อน แต่ตอนนี้ที่ไม่มีไกอัดก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวแล้ว ทำลายพวกมนุษย์ซะ ปลุกไฟในตัวพวกเจ้าขึ้นมาสิ พวกเราจะไปล้างแค่ เอ๋ มนุษย์อย่างนั้นเหรอ เรากางเขตแดนไว้แล้วนี่ แบบบ้าน่ะมันมาได้ยังไง ขอโทษที่มาขัดจังหวะละกัน แต่ฉันยังไม่ตายสักหน่อยนะ ไก่อัดยังมีชีวิตอยู่อีกเลย ไม่เจอหน้ามากว่า100 ปีแล้วแท้ๆ ผ่านไป100 ปีแล้วอย่างนั้นเหรอ หมกตัวค้นคว้าจนลืมตัวเลยแฮะ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ได้มาหาเรื่องทะเลาะอะไรทั้งนั้น ว่ายังไงนะ คือว่าอันที่จริงฉันกำลังหาเพื่อนอยู่น่ะ บอกที่ที่มีมังกรที่แข็งแกร่งมาหน่อยได้ไหม ถ้ามันยากไปก็เอาตัวที่ดูเก่งๆมาก็ได้นะ มังกรเก่งๆอย่างนั้นหรือ ก็อยู่นี่แล้วไงเว้ย ไปตายซะ เจ้าไก่อัด ยังอวดดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ เอาล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับปราชญ์แห่งการทำลายล้างตอนที่ 1.1 ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมอาจผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณคำแปลดีๆจากเพจแมวหง่าวมังงะด้วยนะ อย่าลืมไปกดไลค์ให้เพจเขาด้วยล่ะ ไปละครับ